ตัวระบบน่าจะพร้อมทดสอบ กุมภามีนาเนี่ยช่วงนี้นะครับแล้วก็จะได้เห็น ถึงประสิทธิภาพหากมีความพร้อมเนี่ยก็ไตรมาส 2ก็น่าจะเดินหน้าได้ครับตอนนี้ทางกรมบัญชีกลางพร้อมนะครับวันที่ 27 เราก็จะเดินหน้าโอนเงิน
อย่างคุณทักษิณไปพูดถึงไทม์ไลน์การแจกเฟสที่3แล้วเมษามีนาเมษาเนี้ยค่ะตกลงไทม์ไลน์นี่น่าจะใกล้เคียงกันไหม
ใกล้เคียงครับก็อย่างที่บอกเราก็พัฒนาระบบแล้วก็ เดินหน้าไปได้มากแล้วนะครับเท่าที่รับทราบจากทางหน่วยงานที่รับผิดชอบ นะครับตัวระบบน่าจะพร้อมทดสอบ กุมภามีนาเนี่ยช่วงนี้นะครับแล้วก็จะได้เห็น ถึงประสิทธิภาพหากมีความพร้อมเนี่ยก็ไตรมาส 2ก็น่าจะเดินหน้าได้ครับกำลังพยายามทำงานให้เร็วที่สุด
ในส่วนของคนที่อาจจะยังไม่ได้ คือแบบยังไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะตรงนี้เปิดเมื่อไหร่
ยังจะมีการทำกันต่อครับยังไม่ได้มีการกำหนดต้องรอให้มีขั้นตอนทางกฎหมายครบถ้วนนิดหนึ่ง ครับ
แล้วคนที่ตกสิทธิ์ในเฟสที่2 20,000 คนที่บอกอะค่ะอันนี้ยังสามารถที่จะไปเข้าสู่การทำอะไรได้อีกไหม
ใครนะ
ผู้สูงอายุอะค่ะที่แบบอาจจะแบบตกสิทธิ์ตรวจสอบแล้วไม่
ไม่ใช่ครับไม่ที่ตกสิทธิ์ครับ
หมายถึงตรวจสอบแล้วไม่มีชื่อ
ส่วนหลักเนี่ยคือเสียชีวิตครับ
อ๋อ
<laughs> ครับไม่มีโอกาสแล้วครับส่วนหลักคือเสียชีวิตไปราว 17,000 กว่าคน ที่เหลือก็เป็นรายละเอียดอื่นๆซึ่งกลุ่มนี้ ไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้เด็ดขาดครับ ครับผมไม่ใช่เราไปตัดสิทธิ์เขาครับ
ก็คือคนที่ลงทะเบียนไว้ก็คือได้รับสิทธิ์ครบ
ใช่ครับก็ที่ลงทะเบียนไว้และ เข้าเกณฑ์ นะครับก็ถือว่าได้รับสิทธิ์ครบทุกคนการดำเนินการตอนนี้ทางกรมบัญชีกลางพร้อมนะครับวันที่ 27 เราก็จะเดินหน้าโอนเงินก็ในช่วงนี้วันที่ 22 เนี่ย ตรวจสิทธิ์ในระบบ ทางรัฐนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ก็ตรวจดูว่าท่านเนี่ยไปที่ธนาคารถ้าท่านเนี่ยผูกกับพร้อมเพย์เรียบร้อยมันก็จะเข้าบัญชีของท่านโดยอัตโนมัติหากไม่สำเร็จทางกระทรวงการคลังยังจะทำการรีทรายคือทดสอบโอนซ้ำเนี่ยเหมือนเดิมครับ3รอบนะครับอีก3เดือนนะครับก็จะจบสิ้นหากไม่เรียบร้อยก็ถือว่าสละสิทธิ์ไป ครับ
ไอ้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะถูกรวมอยู่ในเฟสที่3ด้วยไหม
จะพยายามทำให้ทันแล้วกันเดี๋ยวขอดูรายละเอียดอีกนิดหนึ่งครับยังไม่จบนะครับ มีรายละเอียดที่ต้องคุยกันอยู่ ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่มีแล้วนะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ